รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ในรายการ The Friend Story ค่ะ
รายการของเราเป็นรายการบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวการเป็นศิลปินของพวกเรานะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่งาน Idol Showcase ค่ะ ก็เป็นการที่นำเด็กน้องๆ The Friend นะคะ ขึ้นมาแสดงความสามารถพิเศษกันค่ะ ก็วันนี้เราเตรียมมาหลายโชว์เลยใช่ไหมคะน้องชีตา
ใช่ค่ะโชว์โชว์แบบมีเยอะ
อ่า ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามชมภาพบรรยากาศกันนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ก็ไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ตื่นเช้าคอยวิ่งตามความฝัน
เรามีโชว์มากมายเลยนะคะ จากน้องๆค่ายเดอะเฟนั่นเอง
ใจยังเต้นอยู่ ไม่ต้องล้มลงไป ไม่ต้องลุกขึ้นไม่เคยไหวแต่
ค่ะ แล้วก็พวกเรานะคะ เตรียมโชว์มามากมายเลยค่ะ แล้วก็มีการฝึกซ้อมนะคะ อย่างเข้มข้นมากกว่าทุกครั้งด้วยค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะได้มาโชว์ในวันนี้นะคะ พวกเราก็มีการฝึกซ้อมและเรียนไปด้วยอย่างหนักเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปชมบรรยากาศการซ้อมของพวกเราด้วยนะคะ
ไปกันเลย
Every night ฝันยิ่งไกล ยิ่งต้องพยายาม แม้ว่ายังอีกไกล แต่เพราะฉันรักและเพร อมจะแลกมันด้วยใจ จะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัวถ้าหัวใจยังเต้นอยู่
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของพวกเรานะคะ พวกเราได้ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่มากๆนะคะ งั้นถ้าดูภาพบรรยากาศการซ้อมแล้ว อยากรู้ว่าวันโชว์จริงเป็นยังไง ตามพวกเรามาเลยค่ะ
Every night ฝันยิ่งไกล ยิ่งต้องพยายามแม้ว่ายังอีกไกล แต่เพราะฉันรักและพร้อมจะแลกมันด้วยใจ จะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัวถ้าหัวใจยังเต้นอยู่
ไม่ต้องล้มลงไป แม้จะลุกขึ้นไม่เคยไหวแต่เพราะเสียงหัวใจร่ำร้องว่ามันยังไหวเฮ้ไม่ต้องล้มลงไป ไม่ว่าอีกสักกี่ครั้งแต่ไม่มีวันจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเจอความพ่ายแพ้
Every day every night ฝันยิ่งไกล ยิ่งต้องพยายามแม้ว่ายังอีกไกล แต่เพราะฉันรักและพร้อมจะแลกมันด้วยใจ จะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัวถ้าหัวใจยังเต้นอยู่
พุ่งเข้ามาเลยดิ ซัดเข้ามาเลยดิ ใช้ทุกอย่างที่มีเอาออกมาสู้กันเลยดิ ออกมาปรากฏตัวจะทำให้รู้ว่าไม่เคยกลัว จะออกไป world tour ประกาศโลกรู้ว่ามีตัวตน และไม่คิดจะหยุดจะต้องไปให้สุด แม้จะมีอะไรก็มาทำให้สะดุด ถ้าไม่ใช่วันนี้ก็ต้องเป็นวันพรุ่งนี้ที่เศษเสี้ยวความฝันจะเป็นหนึ่งสถิติหลักในความฝันที่มีโอบกอดมันในทุกวันเดือนปี ทุกวันเดือนปี
ถ้าหัวใจยังเต้นอยู่ Every night ฝันยิ่งไกล ย ยิ่งต้องพยายามแม้ว่ายังอีกไกล แต่เพราะว่าฉันรักและพร้อมจะแลกมันด้วยใจ จะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว ถ้าหัวใจยังเต้นอยู่
ไม่ต้องล้มลงไป แม้จะลุกขึ้นไม่เคยไหวแต่เพราะเสียงหัวใจรับรองว่ามันยังไหวเฮ้ไม่ต้องล้มลงไป ไม่ว่าอีกสักกี่ครั้งแต่ไม่มีวันจะอยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเอกค่ะ ผู้บริหารฝ่ายการตลาดของโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการค่ะค่ะอยากจะสอบถามคุณเอกว่าจุดประสงค์ของการจัดงานนี้ขึ้นมาคืออะไรคะ
วัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อเปิดเวทีให้กับน้องๆเยาวชนได้มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถนะครับแล้วก็แสดงพลังของตัวเองออกมาแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ศูนย์การค้าโรบินสันสมุทรปราการด้วยครับ
ขออนุญาตถามว่าทำไมถึงเลือกนำเด็กๆมาแสดงโชว์บนเวที
เพราะว่ากลุ่มเด็กๆมีความน่ารักมีความสดใสนะครับแล้วก็มีพลังในตัวที่แสดงออกมาแล้วเนี่ยจะสร้างความสุขให้กับคนที่ได้พบเห็นนะครับ
ทำไมถึงเลือกพวกเรา Befriend มาแสดงคะ
สำหรับ Befriend น้องๆจาก Befriend Studio เนี่ยทุกคนมีความสามารถมากๆเลยครับทั้งรุ่นเด็กโต นะครับแล้วก็รุ่นเด็กเล็กนะครับที่มาโชว์ในแต่ละชุดนี่ก็ ลูกค้าให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยครับเด็กๆทุกคนนะครับมีความสามารถภายในตัวครับเพียงแต่ว่าเขายังไม่มีพื้นที่ในการแสดงออกมาโรบินสันก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการ เปิดเวทีให้น้องๆนะครับได้มาแสดงพลังแล้วก็แสดงสิ่งที่ตัวเองมีความสามารถออกมานะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับโรบินสันนะครับผ่านกิจกรรมต่างๆที่เวทีแห่งนี้นะครับก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะพวกเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณเอกแล้วก็รวมถึงห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่ให้พวกเรา Befriend Studio ได้มาแสดงความสามารถพิเศษบนเวทีแห่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา Befriend Studio นะคะ เด็ก The Friend ทุกคนเนี่ยก็ทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถตามที่ซ้อมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภารกิจเสร็จสิ้นอย่างราบรื่นค่ะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราอีกมากมายได้ที่ช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ที่ลงไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
รวมถึงวงเคียร่าแล้วก็วงไอริสด้วยนะคะ ที่จะมีผลงานปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วพวกเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยิ่งไกล ยิ่งต้องพยายามแม้ว่ายังอีกไกล แต่เพราะฉันรักและพร้อมจะแลกมันด้วยใจ จะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว ถ้าหัวใจยังเต้นอยู่
ไม่ต้องล้มลงไป แม้จะลุกขึ้นไม่เคยไหวแต่เพราะเสียงหัวใจรับรองว่ามันยังไหวเฮ้ไม่ต้องล้มลงไป ไม่ว่าอีกสักกี่ครั้งแต่ไม่มีวันจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเจอความพ่ายแพ้